เราเดินลงมาถึงข้างล่างแล้วครับ จากที่ไปนมัสการรอยพระบาทจำลอง บนยอดเขาล้อมหมวกนะครับ ก็ขึ้นประมาณ สิบเอ็ดโมงครึ่งโดยประมาณนะฮะนี่บ่ายโมงสิบกว่านาที ก็ พวกเรา ลงมาถึงข้างล่างแล้วล่ะ อากาศก็ค่อนข้างร้อนนะครับ แต่ว่าแดดมันก็ไม่ได้แรงมากสักทีเดียว นะฮะ ทางขึ้นก็อยู่นู่น เป็นบันไดขึ้นไปประมาณ สี่ร้อย ขั้นนะครับนะฮะใกล้ๆรูปลิงตรงนั้น บันไดขึ้นไป ขึ้นไปได้สัก ผมว่าน่าจะเลยครึ่งทางมาหน่อยนึง แล้วมันก็จะสุดทางแล้วเป็นทางเดิน เป็นหินหินปูนนะฮะ แล้วก็มีเชือกให้เป็นระยะระยะให้เราคอยจับยึดเหนี่ยวขึ้นไปถึงข้างบนนู่นนะครับ ข้างบนก็จะเห็น วิว ค่อนข้างรอบด้านนะครับ ใช้คำว่าค่อนข้างรอบด้าน สวยงามมากทีเดียวนะฮะอ๋อ วิวจากยอดเขาล้อมหมวก อำเภอเมือง จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ในวันนี้ครับ หก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก